เอาแบบฮาๆด้วยไง
สวัสดีค่ะ คืนนี้ลองร้องเพลงไสว่าสิบ่ถิ่มกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ 3 4 ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แวว เปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไง แล้วจังใดคือมาเป็นหลายต่างสิบสิห่างหรือสาวสิห่างสิจับมือกันอย่างว่าสั้นว่าหัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบัดสิเว้าไปกันบ่ได้ ไสว่าสิบ่ถิ่มกันไสว่าสิมีกันและกันไสว่าสิฮักแพงกันไสว่าสิมีกันตลอดไปไสว่าสิบ่ถิ่มกันไสว่าสิมีกันเรื่อยไปไสว่าสิบ่แบ่งใจไสว่าสิมีแค่ เฮา น้ำตาพังลงยาวยาวยอนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซบ่คิดบ่ฝันว่าเฮาสิห่างสิเพสะเลเตดอกนี้ไรกลิ่นหอมเฮ็ดจังได้หัวใจบ่พร้อมหรือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี ให้สาดาให้ตายมือนี้ให้คนที่ลืมสัญญา ไสว่าสิบ่ถิ่มกั
แม่
นไสว่าสิมีกันและกัน
เวทีมันต้องมีไฟ เวทีมีไฟด้วย
ไสว่าสิฮักแพงกัน
เฮ้ยไทย
ไสว่าสิมีกันตลอดไปไสว่าสิบ่ถิ่มกันไสว่าสิมีกันเรื่อยไปไสว่าสิบ่แบ่งใจไสว่าสิมีแค่
เฮ้ย
เฮา
เอาลงไปเลย
มีหมีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะคืนนี้ฝันดีนะคะ กุ๊บกุ๊บกับกับบ๊ายบายค่ะ
<laughs>